น้องชายใบเตย เผยวินาทีเยี่ยมพี่สาวในเรือนจำ ฟังคำถามแรกจุกอกไปไม่เป็น เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ ใบเตยสุธีวัน ต้องนอนคุกต่อหลังญาติได้ยื่นเงินสดจำนวน ห้า ล้านบาท ประกันปล่อยตัวชั่วคราวแต่ศาลอาญาไม่อนุญาตปล่อยชั่วคราว เนื่องจากเห็นว่ามีการกระทำเป็นขบวนการ มูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมาก หากปล่อยชั่วคราวเกรงจะหลบหนี ต้องบอกว่าล่าสุด น้องชายใบเตย นั้นก็ได้เล่าเผยนาทีเยี่ยมพี่สาวในเรือนจำ ฟังคำถามแรก ถามถึงลูกสาวฟังแล้วถึงกับจุกอกไปไม่เป็น โดยเขานั้นได้เปิดใจกลางรายการคุยแซบโชว์และกล่าวว่า เห็นว่าลุกส์ไปเยี่ยมพี่เตยพี่แมนทุกวันเลย ไปทุกวัน อัปเดตให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าทั้งสองคนเป็นยังไงบ้าง แรกๆก็เสียใจกันหมดในนั้น เขาอยู่กันแบบผู้ต้องหาทั่วไป แรกๆทำใจกันยากนิดนึง ตอนนี้เขาก็คุยพยายามมองหาสิ่งดีๆได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นก็เหมือนทั้งคู่ก็ดีขึ้น แต่ทุกครั้งที่ไปก็ยังถามถึงเวทมนต์ ถามก็เป็นคำถามแรกของทั้งสองคนเลย ก็จะถามหลานเป็นยังไง หลานทำอะไรเขาถามหาไหมเราก็บอกตามตรง ถามทุกวันเหมือนเขาเห็นอะไรบางอย่างของพี่เตย พี่แมนเขาก็ถามเขาจะรู้เขาจะจำได้ เราจะบอกว่าไปต่างประเทศบ้างไปทำงานบ้างพอถามเสร็จปุ๊บเขาก็สตันไปพักหนึ่งแล้วไปเล่นต่อ